2. อัฏฐกะนาครสูตร ว่าด้วยธรรมเทศนา ที่อัฏฐกนคร 17 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง ท่านพระอานนท์อยู่ณเวรุวคาม เขตกรุงเวสาลี สมัยนั้นแลคหบดีชาวอัฏฐกนครชื่อทศมะ ได้เดินทางไปถึงเมืองปาตาลีบุตร ด้วยกิจที่ต้องทำบางอย่าง ครั้งนั้นแล ทศมคหบดีชาวอัฏฐกนครได้เข้าไปพบภิกษุรูปหนึ่ง ที่ กุกกุตคาม ไหว้แล้วนั่งณที่สมควร ได้ถามภิกษุนั้นว่า ท่านขอรับ บัดนี้ท่านพระอานนท์อยู่ที่ไหน ข้าพเจ้าต้องการจะพบท่าน ภิกษุนั้นตอบว่า คหบดี ท่านพระอานนท์นี้อยู่ที่ เวรุวคาม เขตกรุงเวสาลี ครั้งนั้น ทศมคหบดีชาวอัฏฐกนคร ทำกิจที่ควรทำในเมืองปาตาลีบุตรเสร็จแล้ว ได้เข้าไปพบท่านพระอานนท์ถึงเวลุวคาม เขตกรุงเวสาลี ไหว้แล้วนั่งณที่สมควร ได้เรียนถามท่านพระอานนท์ว่า 18 ท่านอานนท์ ธรรมอันเป็นเอกซึ่งเป็นที่หลุดพ้นแห่งจิตที่ยังไม่หลุดพ้น เป็นที่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นไป และเป็นที่บรรลุธรรมเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยม ที่ยังไม่บรรลุโดยลำดับของภิกษุผู้ไม่ประมาท มีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่ ที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ชอบแล้ว มีอยู่หรือไม่หนอ ท่านพระอานนท์ตอบว่า คหบดีธรรมอันเป็นเอกซึ่งเป็นที่หลุดพ้นแห่งจิตที่ยังไม่หลุดพ้น เป็นที่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นไป และเป็นที่บรรลุธรรมเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยม ที่ยังไม่บรรลุโดยลำดับของภิกษุผู้ไม่ประมาท มีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่ ที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วมีอยู่ ทศมคหบดีถามว่า ท่านอานนท์ ธรรมอันเป็นเอกซึ่งเป็นที่หลุดพ้นแห่งจิตที่ยังไม่หลุดพ้น เป็นที่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นไป และเป็นที่บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยม ที่ยังไม่บรรลุโดยลำดับของภิกษุผู้ไม่ประมาท มีความเพียร อุทิศกายและใจอยู่ ที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ชอบแล้วเป็นอย่างไร